ใน การอ่านงบการเงินอยู่ที่ท่านอ่านว่าท่านอ่านงบการเงินเพื่ออะไรนะครับท่านจะอ่านงบการเงินเพื่อลงทุนเพื่อดูผลประกอบการเพื่อดูความสามารถในการทำกำไรของบริษัทดังนั้นเวลาเราอ่านงบการเงินถ้าเราเชื่อผู้สอบบัญชีถ้าเราเชื่องบการเงินนั้นว่ามันมีความเที่ยงตรงในระดับหนึ่ง งบดุลก็จะบอกถึงส่วนที่เป็นสินทรัพย์เท่ากับหนี้บวกทุนสินทรัพย์มีอยู่จริงหรือไม่ตัวหนี้สินเป็นหนี้สินจริงหรือไม่นะฮะแล้วก็ส่วนของทุนเป็นอย่างไรในส่วนงบดุลเนี่ยมีความเสี่ยงทางภาษีที่ซ่อนอยู่ไม่น้อยเลยยกตัวอย่างเช่นสินทรัพย์นั้นท่านซื้อท่านเช่าซื้อท่านเช่าแบบ leasing นะครับหรือท่านเช่าระยะยาวนะครับถ้าเป็นหนี้นั้นหนี้ท่านเป็นหนี้ระหว่างกันเป็นหนี้สถาบันการเงินหรือเป็นหนี้เจ้าหนี้ต่างประเทศถ้าเป็นตัวส่วนของเจ้าของส่วนผู้ถือหุ้นก็คือในส่วนของแชร์พรีเมียมระวังนะครับเคยมีคำพิพากษาฎีกาขึ้นสู่ศาลมาแล้วว่าส่วนของตัว แชร์พรีเมียมหรือส่วนรับมูลค่าหุ้นเนี่ยมีประเด็นว่าแม้ในบัญชีจะบันทึกว่าเป็นทุนแต่ในทางภาษีมองว่าเป็นรายได้นะครับคดีนี้ก็เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับสองคดีเป็นตัวอย่างให้ให้เห็นเลยว่าสิ่งที่กฎหมายมองว่าเป็นทุนบัญชีมองว่าเป็นทุนแต่ในทางภาษีมองว่าเป็นรายได้ต้องเสียภาษีตัวนี้ด้วยนะครับส่วนที่เป็นตัวงบกำไรขาดทุนสิ่งที่เราน่าคิดก็คือว่างบกำไรขาดทุนคือรายได้หักด้วยรายจ่ายนะครับเป็นกำไรที่ต้องเสียภาษีเงินได้ของบริษัทนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะดึง ตัว รายจ่ายที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนมาดูว่ามันมีรายจ่ายอะไรบ้างที่ต้องห้ามในทางภาษีเรียกว่าเป็น non deductible expense นะครับคือรายจ่ายต้องห้ามในทางภาษีเมื่อต้องห้ามในทางบัญชีเขาหักเป็นรายจ่ายไปแล้วในทางภาษีก็คือต้องมาบวกกลับไปเป็นรายได้พอบวกกลับเป็นเป็นรายได้มันก็ไปกระทบกับงบที่สามคืองบ กระแสเงินสดก็คือมีตัวภาษีที่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วก็ cash ก็ flow out ออกไปดังนั้นว่าเวลาเราวิเคราะห์สามงบงบดุลงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสดเราก็จะสามารถ จับประเด็นความผิดทางภาษีได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่ลงไปในถึงขนาดว่าไปดูพวกเอกสารทางบัญชีพวก working paper ต่างๆนะครับ